แป๊บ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  ระวังเบ็ดที่ขานะ ขายาว
โอ้ยพอดีเลยโอ้ย พอดีเลยอะ แต่เอ็นอ้วนครับหลุดในไอ้ที่ตักพอดีเลยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลูกเยอะกันเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้ได้
โอ้โห ไหนโชว์ดิอุ้ย
ไม่เป็นไรมีคันสำรอง
<laughs> เป็นเรื่องเลยครับทีนี้ปลาดีดทีเดียว
ทำไมเขารุ่นนี้มันไม่เหนียววะ
สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังบ่อนกฟิชชิ่งบางปะอินครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ วันนี้ก็มากับน้องเหมือนเดิมครับ วันนี้มาสายหน่อยครับฝนตกก็เลยลงคนละหนึ่งคัน มากับ ดุกดิกกับกีกี้ครับวันนี้ บ่อก็ร่มรื่นครับ ฝนตก ทางเดินก็จะแฉะหน่อยครับปกติจะไปท้ายบ่อกัน วันนี้ก็เลยมาลง ข้างหน้าครับวันนี้ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีตัวให้นานาได้รับชมหรือเปล่า เหยื่อวันนี้ก็เป็น งบ100 บาทครับ เป็นสูตร ลำแชมป์ครับลำแชมป์แล้วก็ โอเมก้า4ขนมปัง แล้วก็แยมโลครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลาไซส์สวยๆให้นานาได้รับชมหรือเปล่า เพิ่งตีเหยื่อลงครับตอนนี้ก็ 9:59 น.แล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าครับครึ้มๆครับ
เฮ้ยเป็นยังไงวะเฮ้ยเหยื่อถังเดียวกันนะเว้ยเฮ้ย
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะครับใครต้องการรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ กรุณาสั่งกับพนักงานมาได้เลยนะครับเราจะหุงข้าวเผื่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งโน้นก็จะสั่งข้าวมาชมกันนะครับ ใครต้องการนะครับสั่งอาหารกับพนักงานมาได้เลยนะครับ
ลอยมาเหมือนกัน โอ้โหใส เหมือนวันนั้นเลย ใส่แหวนครับตัวที่สองครับ ตัวแรกไม่ได้ตั้งอัดไว้ครับ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลูกเดียวกันเลยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าให้หลาย ไอ้ของเราเนี่ยยิงดุอีกวะ เอาเดี๋ยวแป๊บพันขา
หมุนแต้มแรกครับ อะไรฮะ เพราะว่าอาจจะแม่ ไป26 27
หย่อนแล้ว
อยู่ ครับ แค่นี้แหละวัดป่าครับ
ตามมาแล้ว
ตามมาเด้อมันว่า
จบ ลิ้น ดูก่อน แป๊บ ระวังเบ็ดที่ขานะ สายยาว
อุ้ยพอดีเลยโอ้ย พอดีเลยอ่ะ โอ้ ใส่อ้วนครับหลุดในไอ้ที่ตักพอดีเลยครับ ตอนนี้ก็เที่ยง5 นาทีแล้วครับ ดุกดิกกิกี้ครับ ปลาก็กินเรื่อยๆครับ ฝนก็ครึ้มๆครับแต่ยังไม่ตก เพื่อนนักตกปลาก็ บางตาครับวันนี้ พอดีเมื่อคืนฝนตกหนักครับ เพื่อนนักตกปลาก็เลยไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ น้ำขึ้นมาเยอะครับเห็นน้าๆบอกว่าเมื่อวานน้ำอยู่ ช่วงข้างล่างหน่อยครับเมื่อคืนฝนตกหนัก น้ำก็เลยเต็มบ่อวันนี้ เดี๋ยวตามลุ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายฝนจะมาหรือเปล่า ถ้าฝนมาก็คงต้องเก็บของกลับ ยังเหลือเวลาอีกเยอะครับ บ่อเปิด7 โมงเช้าครับ ปิดประมาณ4 โมงเย็นครับ บ่อเขาเปลี่ยนเวลาปิดเปิดใหม่ สำหรับค่าบริการครับคันละ100 บาทครับปลาออกได้หมด ทางบ่อก็มีเหยื่อขายครับมีหลายสูตรครับมาเลือกดูได้ครับ ถามที่บ่อก็ได้ครับสูตรไหนปลากินดี มีอาการครับ สายโยกโยกครับ เริ่มมีแดดออกนิดๆครับ เมื่อกี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนึกว่าจะตกครับเมื่อกี้ ตัวนี้ครับมีอาการโยกโยก มาแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไร อะไร สวายเล็ก <laughs> โอ้ สวายแว้นครับ กี่ขีดเนี่ย6 ขีด5 6 ขีด
5 ขีดลงให้นะ
<laughs> ประมาณ <laughs> ช่วงบ่ายมาก็เริ่มเงียบๆหน่อยครับ มาอีกแต้มแล้วครับไม่รู้ปลาอะไร น่าจะพันกันมา พันกันไหมเนี่ย ปลายี่สกเดี๋ยวนะเอานี้วางกัน
ยกเลยติดสองขอ
<laughs> ยกเลยติดสองขอยก อือ โอ้โห ไหนดูดิอุ้ย
ไม่เป็นไรมีคันสำรอง
<laughs> เป็นเรื่องเลยครับทีนี้ปลาดีดทีเดียว
ทำไมเขารุ่นนี้ไม่เหนียววะ
เออ ปลายคันไม่เหนียว
ปลายไม่เหนียว ว่าแล้วทำไมพี่บอกว่ารุ่นนี้ไม่ดี
<laughs>
ดีถ้ามีคันสำรอง
เสริมได้เอาเหล็กสอด
เสริมแล้วมันไม่ออกเหมือนเดิม
ได้ไปไม่หน่อย
มันแข็งแบบยังไงอ่ะ
ไปโชว์กล้องไว้เผื่อได้รูปสวยๆ
ติดหน่อยเดียว หลุดแล้ว
อ๋อ ใส่โอเคครับ
แต่ข้างเป็นแผล
ฝนมามืดเลยครับ ฝนมาจากข้างหลัง
เดี๋ยวจะดูทรงตัวเนี้ยเรียวดู
ดูท่าน่าจะไม่รอดครับ เดี๋ยวต้องเอา ดุกดิกกับกิกกี้ขึ้นไปไว้บนรถละ ช่วงบ่ายมาปลาจะกินห่างหน่อยครับ ฝนตกมาแล้วครับ ดูท่าแล้วจะตกหนักหรือเปล่า เก็บอุปกรณ์ ไว้ในรถก่อนครับ ลงเม็ดใหญ่มาแล้วครับ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกลับเป็นบางส่วนครับ ช่วงบ่ายมาจะ เงียบหน่อย เดี๋ยวเอา สองจอมป่วนนี้ไปไว้ที่รถก่อนครับ ฝนก็ตกลง เม็ด ใหญ่มาเรื่อยๆแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะตกหนักหรือเปล่า ได้เวลากลับแล้วครับ ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วครับ เพื่อนนักตกปลาก็เริ่มทยอยกันกลับแล้วครับ ปลาก็กินห่างครับวันนี้ เมื่อกี้ก็ฝนตกเพิ่งหยุดครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการครับวันนี้ คันละ100 บาทครับปลาออกได้หมด <coughs> ก็ถือว่าพอได้ครับ ยี่สบ ตะเพียนปลานิลครับ ปลานิลก็ถือว่าไซส์สวยครับปลานิล ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับปลานิล ยี่สบก็ ไซส์ประมาณ โล7 ขีด 8 ขีดครับ มาถึงก็9 โมงกว่าครับ ตอนนี้ก็4 โมงพอดี ก็ใช้เวลาไปไม่เท่าไหร่ครับ
เกือบเรื่องหาม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ